สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง MS Auto Review วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักและรีวิวหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือเครื่องบินขับไล่ประจำกองทัพอากาศไทย ที่กำลังกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งศักยภาพทางอากาศของประเทศเรา ในรีวิวนี้เราจะพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกสมรรถนะของเครื่องยนต์รวมถึงราคาประมาณการและกำหนดการอัปเดตที่หลายคนรอคอยกันอยู่ เมื่อมองในแอร์วอล์กแรกเครื่องบินลำนี้ให้ความรู้สึกของความเร็วและความมั่นใจ ตัวเครื่องมีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างประณีต รูปทรงเพรียวบางจมูกเครื่องแหลมเรียวปีกกวาดไปด้านหลังอย่างสง่างาม ทุกเส้นสายของตัวถังถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ต้านลมน้อยที่สุดและมีเสถียรภาพสูงขณะทำความเร็วสูงสุด พื้นผิวของลำตัวถูกเคลือบด้วยสีเทาด้านที่ช่วยลดการสะท้อนของเรดาร์ พร้อมลวดลายพรางที่เหมาะกับสภาพอากาศและภูมิประเทศของประเทศไทย สัญลักษณ์ของกองทัพอากาศไทยถูกประดับไว้อย่างโดดเด่นบริเวณหางเครื่อง เป็นเครื่องหมายของความภาคภูมิใจและพลังแห่งชาติ เมื่อเดินเข้าไปใกล้รายละเอียดของโครงสร้างตัวถังบ่งบอกถึงการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงและความเบา วัสดุคอมโพสิตถูกนำมาใช้เพื่อลดน้ำหนักโดยไม่สูญเสียความทนทาน ระบบขาลงจอดแบบสามล้อได้รับการออกแบบให้ใช้งานได้ทั้งบนรันเวย์มาตรฐานและพื้นที่สนามบินชั่วคราว ทำให้เครื่องสามารถขึ้นลงได้อย่างรวดเร็วในทุกสภาพแวดล้อม กระจกหลังคาคอกพิทมีการเคลือบกันแสงสะท้อนและให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมแก่ผู้บิน จุดติดอาวุธใต้ปีกสามารถรองรับทั้งอาวุธปล่อยนำวิถี ถังเชื้อเพลิงเสริมหรืออุปกรณ์ตรวจการต่างๆได้ทำให้เครื่องมีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจทั้งการรบทางอากาศและการโจมตีภาคพื้น หัวใจสำคัญของเครื่องบินขับไล่ลำนี้คือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนกำลังสูงที่ติดตั้งอยู่ใต้ลำตัว เครื่องยนต์รุ่นนี้ให้แรงขับมหาศาล สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมทสองขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์ในภารกิจ ระบบเผาไหม้เสริม Afterburner ช่วยให้เครื่องสามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วขณะต่อสู้หรือหลีกเลี่ยงการถูกโจมตี อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการทำงานแบบดิจิทัลที่ช่วยปรับประสิทธิภาพแบบเรียลไทม์ให้เหมาะสมกับสภาพการบิน ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทีมช่างซ่อมยังสามารถถอดเปลี่ยนหรือบำรุงรักษาเครื่องยนต์ได้อย่างสะดวก ลดระยะเวลาพักเครื่องให้สั้นที่สุด ในด้านสมรรถนะเครื่องบินลำนี้ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่ยังตอบสนองได้ดีเยี่ยมในสนามจริง มันสามารถไต่ระดับขึ้นไปที่ความสูงกว่า ห้าหมื่น ฟุตได้อย่างรวดเร็วระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ทำให้การบังคับเครื่องมีความแม่นยำสูง และยังมีระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ขั้นสูงที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ความคล่องตัวในการรบของเครื่องพิสูจน์ได้จากการฝึกซ้อมและการทดสอบจำลองที่ผ่านมาว่าสามารถเทียบเท่าหรือเหนือกว่าเครื่องบินขับไล่ในระดับเดียวกันจากประเทศอื่นๆ เมื่อมองเข้าไปในห้องนักบินเทคโนโลยีล้ำสมัยก็ยังคงอยู่เต็มลำ คอกพิทถูกออกแบบในสไตล์ Glass Cockpit ที่มีหน้าจอมัลติฟังก์ชันหลายจอแสดงข้อมูลการบินและระบบอาวุธแบบเรียลไทม์ หน้าจอ Head Up Display ฉายข้อมูลสำคัญตรงในสายตาของนักบิน ช่วยให้ไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย การจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้นักบินใช้งานได้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ระบบเล็งด้วยหมวกนักบินช่วยให้นักบินสามารถล็อกเป้าหมายได้เพียงแค่มองไปในทิศทางนั้น ถือเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำจากรุ่นก่อนๆอย่างมาก สำหรับราคานั้นจะขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์และแพ็กเกจสนับสนุน โดยราคาประมาณอยู่ระหว่าง สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ซึ่งรวมถึงระบบเรดาร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการบำรุงรักษาระยะยาวแม้ราคาจะสูงแต่ก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในด้านความมั่นคงของประเทศ ปัจจุบันกองทัพอากาศไทยได้เริ่มรับมอบและใช้งานจริงแล้ว และคาดว่าจะเพิ่มจำนวนอย่างต่อเนื่องในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ในปีที่จะถึงนี้คาดว่าจะมีการรีวิวสมรรถนะเพิ่มเติมจากกองทัพ พร้อมอัปเกรดซอฟต์แวร์ของระบบเรดาร์และระบบสื่อสาร เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยควบคุมภาคพื้นและเครื่องบินลำอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีแผนการอัปเกรดอาวุธรุ่นใหม่ให้รองรับขีปนาวุธอัจฉริยะรุ่นล่าสุด เพื่อให้เครื่องยังคงความทันสมัยและพร้อมใช้งานในทุกภารกิจไปจนถึงทศวรรษ สองพันสามสิบ โดยรวมแล้ว เครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของชาติ มันรวมทุกอย่างไว้ในลำเดียวทั้งความเร็วความแม่นยำความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยถือเป็นเครื่องบินที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับกองทัพอากาศไทยอย่างแท้จริง และนี่คือการรีวิวแบบละเอียดของเราในวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดติดตามช่อง MS Auto Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางยานยนต์และการบินจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า